สวัสดีค่ะเราวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Life Gallery นะคะ part ที่ 4 ละมั้งถ้ามินจำไม่ผิด โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ การเผชิญหน้ากับลัทธิหัวปลาเป็นครั้งแรก อันนี้เนี่ยมิน ลองเล่นไปแล้วล่ะรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็อัดคลิปไปด้วยก่อนหน้านี้ แต่ว่ารู้สึกว่าคลิปนั้นเนี่ย ยังไม่ทัดใจเท่าไหร่มินก็เลยลบทิ้งนะคะ แล้วก็มาเล่นใหม่อีกสักรอบ อันนี้นะคะก็คือเราจะต้อง ทำแบบนี้ขยับ ดวงตานะคะ ฝั่งที่เป็นสีแดงเนี่ยให้ตรงกับไอ้ฝั่งซ้ายนะคะที่เป็นสีเดียวกับพื้นหลังเนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้ ต้องขยับสีแดงขึ้น แล้วก็ไปทางซ้ายเนาะ แล้วก็ขยับลงมานิดนึง แบบนี้เนาะ ข้างบนซ้าย แถวที่สองอันที่สอง จากข้างล่าง เอ้ยอันที่สามสิ โอ้ my god อันนี้ บอกเลยว่าตอนที่มินเล่นรอบแรกค่อนข้างที่จะแบบว่าทรหดอดสูมากนะคะแต่ไอ้ด่านเมล็ดทานตะวันน่าจะเป็นด่านที่แบบมินปวดหัวหนักที่สุดแล้วเพราะว่า มินไม่รู้นะคะว่ามันต้องเล่นยังไงมินเล่นถึงแค่ตรงนั้นแหละ โอเค ขยับ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เอ๊ะ รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดพลาดนิดหน่อย เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นลัทธิหัวปลานะคะ6ตัว แบบนี้เลย ลัทธิหัวปลากลุ่มหัวปลานะคะที่มีความศรัทธาประหลาดประหลาด แต่ มินไม่รู้นะคะว่าลัทธิหัวปลาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ครอบครัวของน้องตาเดียวหรือว่าน้องแขนเดียวหรือเปล่า ความลับ อันนี้เราต้อง เลื่อนหนังสือไปหาน้อง ตาเดียวเนาะ หรือว่าแขนเดียวอันนี้ก็ไม่ทราบเนี่ยเพราะว่าเห็นแค่มือข้างหนึ่ง เอา อันนี้ต้องเลื่อนลงนะคะ แบบนี้แล้วก็ ขยับ ได้แล้วเนี่ย มันเป็น puzzle ที่แบบว่า พยายามที่จะตีความเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้นะคะ คิดว่าอาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะถึงจะเข้าใจ puzzle ทั้งหมดนะคะ ปีศาจร้าย การเสียสละการฟื้นคืน เมล็ดทานตะวันค่ะ อันนี้คิดว่ามินน่าจะต้องเล่นนานเลยล่ะ มินจะให้น้อง กินของอร่อยอูมามิตรงกลางไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำและชีส แต่ตอนนี้หน้าน้องดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ เหมือนน้องจะเริ่มอิ่มนิดนึงเนาะ มินต้องทำให้น้องเนี่ยกินของอร่อยบนจานจนหมดให้ได้นะคะ ไม่งั้นมินก็จะไม่ผ่านไปเล่นด่านต่อๆไป น้องอ้วกอีกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองกันอีกสักรอบหนึ่ง ครั้งนี้มินจะให้น้องแฮมสเตอร์นะคะกินของอร่อยตรงกลางนะคะเข้าไปสักประมาณเท่าที่น้องจะรับประทานไหว แล้วก็ตามด้วยน้ำดีไหมเนาะ ตามด้วยน้ำแล้วกันนะคะ ได้ไหม เอา ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเมล็ดทานตะวันทะลุออกมาจากกระพุ้งแก้มน้อง ในการเตรียมของสำหรับพิธีหาเมล็ดทานตะวัน กลีบดอกทานตะวัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะมินเล่นมาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ถ้าต่อจากโรงละครสาธารณะนะคะ ก็จะเป็นการเผชิญหน้ากับลัทธิหัวปลา ความลับ เมล็ดทานตะวัน กลีบดอกทานตะวัน โอ้โห เหลือเยอะมากนะคะ เอาเป็นว่ามินจะเล่นถึงตรง ตาปลาแล้วกันเนาะ อันนี้ขยับได้นะ โอ้โห What is this? อ๋อเอาลงได้ สี่เหลี่ยม ต้องเอาตาไว้ตรงกลางหรือเปล่า มินไม่เก่งคณิตศาสตร์นะคะ จำได้ว่าตอนเรียนม.6 ก็ สอบตกนะคะ ต้องสอบซ่อม แต่ว่าคุณนะคะเคยเรียนสิ่งนี้ไป ซึ่งมินต้องบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะซึมซับเข้า รอยหยักในสมองได้ ดวงตาเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยถูกแล้วนะคะ แต่อันอื่นมินไม่แน่ใจ 6 กับ 0 ถ้าเป็น ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างดวงตาน่าจะเป็นแบบว่าฝั่งซ้ายน่าจะติดลบเนาะ โอ้โห แล้วมิน ไม่เก่งคณิตศาสตร์ซะด้วย แต่จำได้ลางๆนะคะว่า ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เป็นบวกอะไรประมาณนี้ละมั้ง แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบติดลบนะคะ ตัว B 6 กับ 0 ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ มินเรียกว่า 6 กับ 0 ไปก่อน 6 กับ 0 เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นบวกสิ มันน่าจะต้องเชื่อมโยงกับทานตะวันข้างหลังเราด้วยนะคะ 6 กับ 0 B เป็น 6 กับ 0 น่าจะอยู่ x คือ 5 กับลบ 5 นะคะ 5 กับลบ 5 น่าจะอันนี้ สี่เหลี่ยม 3 กับ 4 แล้วก็อันสุดท้ายคืออันนี้นะคะ เป็นลบ 6 กับลบ 3 ดวงตาถูกแล้วนะคะ B 6 กับ 0 สี่เหลี่ยม 3 กับ 4 เอ๊ะ มินเริ่มละ เริ่มเอ๊ะละนะคะ x 5 กับลบ 5 สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมคือ-6กับ-3เพราะฉะนั้นต้องไว้ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ อันสุดท้าย-5กับ3ได้ไหม เอาไม่ได้ ทำไมล่ะ หรือว่า เฮ้ยมินว่ามินก็น่าจะทำถูกแล้วนะทำไมมันถึงยังไม่ได้อะ มินทำอะไรผิดไปไหมเนาะนี่หรือว่าข้างบนต้องมาข้างล่างอันนี้มินไม่รู้แล้วนะคะมินมั่วๆไปเลยแล้วกัน แต่ สามเหลี่ยมอ่ะมินว่าสามเหลี่ยมมันต้องอยู่ข้างล่างนะคะไม่รู้ทำไมมันถึงยังไม่ถูกสักทีหรือว่าต้องสลับ x กับสี่เหลี่ยมก็คิดว่าไม่น่าใช่อ่ะ มินว่าแบบนี้มันน่าจะถูกแล้วนะคะแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ได้ เอ้า อ๋อมันมีอันนี้ด้วย ต้องขยับไอ้นี้ด้วยนะคะ ตัว อักขระให้มันตรงกับ ไอ้วงกลมๆที่มันมีหลายชั้นหรอไม่แน่ใจ หากลีบดอกทานตะวัน โอเค สมองลิงค่ะ เอ้า สีชมพู สีเขียว โอ้อันนี้สีอะไรล่ะเนี่ย ขาวได้ไหม เป็นหมวก ต้องทำให้มันได้สมองลิงเหรอ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้เลยนะคะเดี๋ยวลองทุกอัน หัวปลา อันนี้คืออะไรไฟฉายหรือชามหรืออะไรยังไง หมวก อันนี้อะไรนี่ อุ๊ย นี่มันอุนจิ เมื่อกี้เป็นพุบนะคะ แล้วมันเกี่ยว อ๋อ กำลังจะพูดนะคะว่ามันแล้วมันเกี่ยวกันยังไง เรียบร้อยค่ะ สมองลิง ไส้หมู แต่ไอตรงกลีบดอกทานตะวันเนี่ย คือแบบยากจริง มันต้องใช้เกี่ยวกับแบบว่า คณิตศาสตร์นะคะ เข้ามาช่วยด้วย แล้วคือมินไม่แบบไม่ เอาดีด้านคณิตไม่ได้จริงๆทุกคนมินไม่ชอบอะไรที่มันเป็นตัวเลขเลยนะคะ ดีอยู่ที่จำได้ลางๆนะคะ ก็เลยพอประติดประต่อได้นิดหน่อย แต่กว่าจะผ่านก็ใช้เวลานานพอสมควร อันนี้คือ อุ๊ย โอ้ my god โอ้โห มันยาวมากเลยอะ หมดได้แล้วมั้ง หมดแล้ว พุงยิ้ม หาไส้หมู แล้วมันไส้หมูยังไงอะเอ้ย อันนี้บูลลี่นะเนี่ย อันนี้บูลลี่นะเนี่ย ตาปลา โอเค มินเล่นมาถึงตาปลาแล้วนะคะ อุ้ย อ๋อ มันต้องจับคู่กันเนาะ สีดำ สีดำ เขียว โอเค ดำดำ แดงแดง เขียวเขียว น้ำเงิน น้ำเงิน เหลืองกับเหลือง เรียบร้อยค่ะ เอา หุย หาตาปลา โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เล่นจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว part หน้ามินมาเล่นตั้งแต่แมลงโคชินินต่อไปละกันนะคะ สำหรับวันนี้จบกันไปที่ ด่านตาปลาเนาะค่อนข้างทรหดอดสูนะคะ เล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงละพอหอมปากหอมคอนะคะ เอาไว้ วันหลังเดี๋ยวมินจะกลับมา cast เกมนี้ใหม่นะคะสำหรับใครที่ หลงเข้ามาดูจนถึงจุดๆนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ Have a great day ค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า